สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้ตาทำข้าวขาหมูรับประทานค่ะ เสร็จแล้วร้อนๆเลยทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I made a super yummy meal. It's popular in Thailand. It's called ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู is made from the pork leg. I know some people don't like, but trust me, this is so good. If you go to Thailand, you have to try this meal. If you're interested how to make ข้าวขาหมู I'm going to show you how to make it. Let's get started. มาดูส่วนผสมต้มขาหมูวันนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นพะโล้ค่ะ ผงพะโล้ไข่ต้ม มีกระเทียม พริกไทยเม็ดนะคะ พริกไทยดำ มีน้ำตาลกรวด มีข่า มีเครื่องต้มยาจีนนะคะ พวก ป๋วยกั๊ก อบเชยอะไรต่างๆ แล้วก็มีรากผักชี แต่ไม่มีแต่ใช้ก้านเอานะคะ มีพริกไทยป่น มีน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำมัน น้ำปลานะคะ ส่วนผักที่ตาจะเอามาต้มด้วย แล้วก็จะเป็นคะน้าค่ะ แล้วก็มีผักดอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขาหมูนี่ ขาหมูที่อเมริกาเข้ามาแบบนี้นะคะ เขาหั่นมาให้เลย ทั้งขา เป็นชิ้นๆ แล้วแต่ก็จะมีไส้ ไส้ใหญ่ ไข่ต้ม The ingredient gonna be pork leg. It's already chopped. It's uh, you can find in the Asian store. I have pickled mustard greens, Chinese broccoli, fish sauce, vegetable oil, oyster sauce, soy sauce, black soy sauce, palm sugar. This five spice you can find uh, for make the Chinese soup in the Asian store. The ground pepper, cilantro stem, hard boiled egg. This Chinese five spice you can find at the Asian store also. Garlic, black peppercorn, crystal sugar candy. This one is a galangal. That's all ingredient to make the pork soup. Let's get started. เราจะเริ่มจากคั่วนะคะ พวกป๋วยกั๊กอบเชย ลูกผักชีอะไรพวกนี้นะคะ I'm going to start to the roasted the cinnamon, star anise, cilantro seed. So I'm going to roast it with my wok. It's my wok, I already heated up. So just put them and just stir until uh, you can smell uh, aroma from the stuff.
I'm going to start fry the pork leg. This after I fry, not uh, fry, just maybe five or ten minutes, it look like this. ก็ทอดไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ให้หนังตึงๆก็พอค่ะ After I fry the pork leg, I'm going to put in the pot. So this I use the big pot. จะใช้หม้อใบใหญ่เลยนะคะ เอาขาหมูที่ทอดใส่ลงไปเลยค่ะ After that I gonna add the spice, Chinese spice ใส่พวกดอกจันป๋วยกั๊กอะไรลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชี cilantro stem รากผักชีนะคะ แล้วก็ garlic กระเทียมค่ะ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ galangal ข่าค่ะ galangal black peppercorn ใส่พริกไทยดำ Chinese five spice ผงพะโล้ค่ะ เครื่องเยอะนะเนี่ย ใส่น้ำตาลปี๊บ palm sugar and crystal sugar candy. I use the bowl. This uh, soup gonna be sweet. Sorry, it's make noise. Uh, this soup gonna be the sweet. The next gonna be oyster sauce. ใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว thin soy sauce น้ำปลา fish sauce black soy sauce ซีอิ๊วดำค่ะ black soy sauce เพิ่มสีสัน ใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ Add water.
ใส่น้ำให้ท่วมขาหมูนะคะ uh, I gonna add water cover my pork leg เสร็จแล้วก็เปิดไฟต้มเลยค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มไป สาม ชั่วโมง ก็ไฟอ่อนนะคะ I'm gonna low heat very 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 low หลังจากใส่น้ำท่วมนะคะ After I add the water, I wanna water cover my pork. So after this, I'm gonna close the lid and simmer by the low heat about three hours or until the pork is softened and tender. หลังจากนี้ตาจะปิดฝานะคะ แล้วก็จะต้มไปเคี่ยวประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาขาหมูของเราเป็นยังไงนะคะ After three hours, I'm gonna show you how it look like. See you later. ส่วนของผักกาดดองนะคะตาแยกเหมือนกันนะคะตาเอามาใส่ในกระทะทอง กระทะทองแดง <laughs> กระทะทองเหลือง ช้อนนะคะ ช้อนไอ้น้ำพะโล้ที่เป็นตรงมันๆนะคะ แล้วก็เอามาต้มกับผักกาดดองนะคะ แบบเนี้ย จนผักกาดดองเราเปื่อยค่ะ ต้มแยกกัน รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยค่ะ This is a pickle mustard green. I uh, simmer with the palo sauce, so it look like this. ต้มให้เขาเปื่อยเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน จะนำส่วนหนึ่งของน้ำพะโล้เนี่ยค่ะ แต่เอามาต้มแยกหม้อนะคะ ใส่ไข่ค่ะ ไข่ต้ม แล้วก็จะใส่ไส้ไส้ไส้ใหญ่ของตาเนี่ยนะคะ จะเอามาเคี่ยวอีกหม้อหนึ่งให้เขาเปื่อยค่ะ จะได้รับประทานอร่อย ถ้าต้มรวมกันหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวขาหมูของเราเนื้อมันจะยุ่ยเละไปหมด เพราะฉะนั้นเพราะว่าไส้เขาจะเปื่อยช้านะคะ ก็ตาก็เลยแยกหม้อ ในส่วนของขาหมูหลังจากสามชั่วโมงก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่ม นี่ค่ะ นี่ให้ดูตาไม่ชอบแบบที่เป็นเนื้อยุ่ยยุ่ยเละๆอะค่ะตาชอบแบบนี้แล้วเดี๋ยวตาไปสับ แล้วก็ส่วนขาตั้งคากิอะไรก็เปื่อย นี่เปื่อยดีเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ It is well done after three hours. I simmer my pork leg. It the soup is well done. This one, it look like big chunk, but don't worry. I'm go before I going to eat, I'm gonna chop my pork is small. This pork is very soft and tender. Yummy, yummy. I'm going to show you how to make the plate with the rice.
I'm gonna show you how to put together. It's called ข้าวขาหมู The first I have the egg, hard boiled egg, and I have broccoli, Chinese broccoli, mustard green, ผักกาดดอง ไข่ คะน้าลวกนะคะ ต่อไปเราก็จะ อันนี้เป็นไส้ นี่ใส่เยอะๆ แล้วก็เป็นขาหมูของเรา เปื่อยดีแท้ นี่ขาหมูค่ะ หนังหนังเนื้อเนื้อเอาคากิเข้าไปสักหน่อยหนึ่ง โอ้ อร่อยหลาย <laughs> เอาไว้แทะ นี่ เป็นไง เสร็จแล้วเราก็ราดด้วยน้ำพะโล้ของเรา อย่าลืมน้ำจิ้มนะคะ dipping sauce ว้าว ข้าวขาหมู อร่อยสุดๆ It's well done. ข้าวขาหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีน้ำจิ้มแซ่บๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญรับประทานด้วยกันเลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ This is finished. It's ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู very popular in Thailand. If you go to Thailand, please, please, please try this meal. It's super yummy and easy to find. Every street vendor have ข้าวขาหมู in Thailand. I hope you guys like this video. Please subscribe my channel. I have the Thai new recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.